ไม่เรามั่นใจว่าถั่วเราปลอดสารพิษไง
ค่ะ เออ แต่วันที่นี้
นี่
ปีนต้นไม้แล้วหนึ่ง
ปิดแล้วหนึ่ง
เป็นลิงแล้วหนึ่ง เดี๋ยวหามุมก่อน
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องสีนุ่น Channel สบายดีพี่น้องสุขุสุขคนเอ่ย ไอ เอฟ ซี ทั้งหลายค่ะคลิปนี้นะคะน้องซุนอยู่ที่โคกหนองนานะคะกับคุณพี่จอยคุณพี่จอยนะ คลิปนี้เราจะไปเก็บบักถั่วนะคะซึ่งบักถั่วเฮานี่คือเมื่อเสาร์นั้นเก็บมาตามมายังรู้ป้าดคือยังได้กินอยู่มางวดนี้แล้วมาสามสี่งวดแล้วปีใหม่กระกายมาโดนละพัดคือยังได้กินอยู่
ปลูกตั้งแต่ปีกาย ปีใหม่ก็ยังได้กินอยู่
ก็เลยนี่อ้วนขนาดเลยอ่ะถือมาแล้วก็สิไปเก็บป่าน เอฟ ซี เบิ่งก่อนว่าเป็นแนวลือเนาะแต่ว่าก่อนที่เราจะไปเก็บเนาะเดี๋ยวแต่เห็นนี่มันโป่งขึ้นใหม่ตอนแรกอะน้องนุชอะนึกว่าปลูกใหม่มันบอกแต่ว่าพอไปถามนั่นนั่นอีหลีนั่นว่ามันโป่งขึ้นเองจากที่นั่นน่ะเออจากที่นาศาสตร์อะเพิ่นว่าตัดหญ้าแบบตัดไปเลยนะมันผัดโป่งใหม่
มุมเก่า ตัดเครือมันออกแล้วมันโป่งไหมนี่นี่ตอเก่าอันนี้ตอเก่ามันเนาะ
นี่ อ๋อ
นี่ นี่ตอเก่าเพิ่นมันก็โป่งขึ้นมาใหม่
อืมนี่โป่งโอ้โป่งขึ้นมาเดี๋ยวเราทาเบิ้งมันจะเป็นบอเพราะปกติปกปกติมา เพราะ
เป็นมันเป็นเครือแล้วมันก็ต้องเป็นหมาก
เพราะว่าปกติ อ๋อเพราะว่าปกติอ่ะคือมันจะเป็นเอ่อเป็นปีละเหือคือสวงเฮาเกี่ยวข้าวเป็นบ่ที่เฮาเว้ากันเนาะเดี๋ยวเราต้องมาลุ้นเบิ่ง
อืม แต่ว่าถั่วอันนี้มันเป็นถั่วอันถั่วพุ่มมันน่าจะ
คืน
เป็น ขึ้นตลอดมั้งมันน่าจะเก็บได้ตลอดนะเอ้ยคิดว่า
คิดว่า เดี๋ยวเราต้องทาเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะ เราทุกคนไปเก็บบักถั่วกันมโนละหนึ่งนะคะ
คิดเอาเอง โอ้
เดา
กล้วยเฮาเป็นกระเสือนคือหลายแฮะ
โอ้ นะคะ เอฟ ซี เบิ่งกล้วยเฮา แรงล่ะยามแรงแล้วก็ยังมีกล้วยอยู่หนึ่งสอง
สาม
สามสี่ข้างใน
สี่
นี่นะคะกล้วยของเฮาคือมันมีอยู่ตลอดเนาะ เอฟ ซี ก็จะงงว่าเอ้าเปลี่ยนเข้าผลิตภัณฑ์เอ่อจากเอ่อโคกหนองนาของเราคือกล้วยสาวผู้ไทยนั่นเองเนาะก็มีทั้งกล้วยสามกล้วยเบรกแตกแล้วก็ทุกกล้วยเลยนะคะว่าแต่ เอฟ ซี กินกล้วยอย่างเนาะก็
กล้วยอบเนย
เอ่อมีกล้วยอบเนยด้วยนะคะก็คือแม่ครัวของเราก็พี่จอยกับคุณนานันนั่นเองนะคะเอ็ดกับกล้วยให้เราเองเนาะเราก็ทำตามแบบออเดอร์เนาะเอฟ
ออเดอร์
ซี กับพี่ออเดอร์มาได้ให้ผู้ใดอยากได้หลายๆค่ะสามารถทักมาได้เลยเพื่อจะเป็นงานบุญงานบนงานอย่างก็ได้คือกันนะคะสามารถมาพี่ออเดอร์ทักไลน์เนาะซึ่งได้เลยเดี๋ยวนุ่นแปะไลน์ที่เป็นทางการให้ตอนแรกอะใช้ไลน์ส่วนตัวแล้ว เอฟ ซี อะทักมากวนเนาะสินุ่นนุ่นอะเดี๋ยวจะทำไลน์เป็นทางการเป็นแบบไลน์ของสีนุ่น Channel เพื่อจะมีผลิตภัณฑ์เอียง
แมนไลน์เอฟซีเนาะ
เอ่อในอนาคตข้างหน้าก็จะได้เข้ามาสั่งในไลน์ตัวนี้นะคะเพราะว่าไลน์ส่วนตัวดี เอฟ ซี ทักมาจีบเกินไปนะคะ ทักมากวนเราไม่
น้องน้องไม่ได้เรียกบ่มีอันใจแบบ
ตกใจนะคะ
บ่มีกระจิตกระใจแบบทำหนังสือหนังสือตัดโครงตัดคลิปอย่างเลยแบบเขินบิดไปบิดมาเว้ยนะ
ตกใจนะ เอฟซีเอฟ ซีทักมากวนกันไปนะคะ ตกใจนะคะกันเลย
ไม่เอานะคะ ไม่เอานะคะ
เนาะก็ กล้วยเราก็คือแบบว่าตอนนี้คือหมดไปแบบสองสองล็อตแล้วก็ขอบคุณมากๆเนาะ
สองล็อตแล้ว
เอฟ ซี ที่อันอุดหนุนเฮาก่อนหน้านี้เนาะหรือผู้ใดแบบกำลังคิดว่าตัดสินใจ จะซื้ออุดหนุนกับเออสาวๆคนนี้ดีไหมนะนะคะ ก็อุดหนุนด้วยนะคะ
ซื้อนะคะซื้อไปซิมเด้อ
เนาะซื้อไปสิบเนาะแล้วข้างในนี่ก็คือเดี๋ยวจะปิดหน้ายางเนาะพี่จอยเนาะเฮาก็
ว่างงานจังหน่อยก็ว่างงานน่ะ <laughs>
เขาก็เลยมีแบบทำกล้วยนี่เราก็จะทำไปขายไปเรื่อยๆนะบ่แม่นว่าสิขายยุดๆขายขายได้เขาขายของเราไปเรื่อยแต่ว่าน้องนุ่นกับบ่ค่อยได้มีเวลาโพสเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวจะพยายามโพสให้มากขึ้นทางน้องจอยให้พี่นุ่นก็ทีมงานเราจะพยายามโพสดูๆให้ เอฟ ซี ได้เห็นเนาะเดี๋ยวเปิดตลาดไปเรื่อยแต่ว่าเราก็วางขายไว้หน้าเฮือนคุณยายตลอดเนาะเดี๋ยวก็จะเดี๋ยวฝากไว้ตรงร้านตำบักหุ่งแน่นะคะ หรือว่าร้านอาหารตามสั่งเหมือนฟันบ้างนะคะ เดี๋ยวให้ เอฟ ซี หาติดตามถ้าผู้ใดไกลไปไกลมาวริชภูมิก็แวะซื้ออุดหนุนได้เลยนะคะหลังร้านเทียมจันทร์นะคะ
แวะอุดหนุนได้ค่ะ
แต่ว่าถ้าผู้ใดอยากสั่งหลายๆ ก็สามารถทักไลน์น้องซุนได้เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะคะน้องนุ่นลืมกับเตือนนะเด้อ เอฟ ซี ว่าน้องซีนุ่นลืมแปะลิงก์ให้พี่นะอยากสั่งอะไรอย่างเงี้ยก็ทักเตือนกันด้วยเพราะนุ่นก็ขี้ลืมเนาะก็เดี๋ยวเราจะได้มีแบบรายได้พิเศษถึงปิดปิดหน้ายางไปอ่ะคือ
อืม หลายเดือนเด้สองสามเดือนนู่น
ปิด รายเดือนเนาะก็เดี๋ยวหาแบบรายได้
รายได้เสริม
รายได้เสริมรายได้พิเศษประมาณนี้อยากให้ เอฟ ซี แบบช่วยอุดหนุนด้วยนะคะ
สั่งหลายๆนะจ้าว่างงานว่างงาน
<laughs> อุดหนุนด้วยนะคะ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ
ว่างงานว่างงาน
โอเคป่ะเดี๋ยวไปเก็บบักถั่วกันเราฝอยกันโดดแล้วเนาะเดี๋ยวหาติดตามกล้วยเฮาไปเรื่อยเนาะมีหลายราคา มีราคาขนาดใดๆก็ทักถามน้องซื้อเลยเด้อไปไปเก็บถั่วกันนะคะ แต่ว่ามันแอบแอบอยู่เนี่ยนี่นะคะ ทุกคนมันจะลีลีอยู่เราต้องสังเกตเบิ่งจับเสือนั่นๆก็มาเก็บอยู่ ตลอดอยู่ได้นั่นๆว่ามื้อเช้านี่ก็มาเก็บเก็บไปตำ
เมื่อเช้านี่ก็เก็บ เก็บตำ
แล้วก็เขาก็จะเก็บอีกอาจจะเก็บตำอีกกินกับ
เก็บพอได้ตำเนาะ
ปิ้งปลาก็ได้นะคะคือว่านี่ อืมอืมนี่ค่ะทุกคน โอ้แต่ว่ายังหน่วยหน่อยอยู่บ่เฮาหน่วยนี้หน่วยใหญ่ขนาด
อืมอันนี้บ่อันนี้หน่วยเป็นน้ำหลัง
มันเสืองอยู่ในใต้นั่นอีกพี่จอย
บิดเอาไหนนี่บ่
นี่
โอ้บ่เห็น
มันเสริง
เออ อันนี้ก็ได้ตำได้อยู่
เขาจะเอาไปตำ
มันบ่ค่อยงามแล้ว เพราะว่ามันโดนแล้วจ้ะ เก็บหลายเทื่อแล้วขายก็ได้เงินหลายบาทอยู่เด้
<laughs> ขายก็ได้หลายล็อตแล้วเนาะ
แม่นได้เงินหลายบาทแล้ว
นี่นี่นะคะเขาก็ปลูกเอาไว้กินเองแล้วก็พอกินแบบเราก็ให้แบบทางเราอิ่มแล้วแล้วก็นำไปขายสิเนาะแล้วก็มีแบ่งไปขาย
เหลือ ขาย
แบ่งกินแบ่งขายประมาณนี้เนาะ
เข้าหาหมากอวบๆมา
เดี๋ยวเราจะหามาอบเพราะมันมีทั้งหมากที่กำลังปงอีกแล้วแล้วก็กำลังสิใหญ่นะคะ
เก็บได้สองหน่วยงาม อ่ะเก็บเลยหมุนเอา
นี่ มันก็จะมีมดมาเพราะว่าเราปลูกแบบไร้สารเคมีปลอดสารพิษ
เออมีแต่มดดำ
มดแมงอะไรนี่เยอะเลยเพราะว่าเฮาแบบไร้สารเคมีอย่างสักอย่างนะคะ มาเลยค่ะแมงมดก็มาเลย <laughs> เออเลย
มด
เบิ่งคุณนะใหญ่ขนาด
มดดำ
มันจะส่วนมามันจะมักเสืองอยู่ข้างใต้
อันที่เป็นใหม่นี่ก็หลายหลายเนาะประโยชน์นี่
จ้ะ
นี่อันที่เป็นใหม่นี่ก็หลายหลายนี่แม่นหมดเลยนี่เขาก็เก็บกินไปเรื่อยๆไปเก็บเรื่อยๆหาไปเออหมดหมด
เขาก็ตามกินได้ผุนให้โคกนึงอยู่ได้เนาะ
ได้ได้ได้แต่เขาเก็บเอามาแค่พอค่ะ
ซุ่มอันไหนที่มันแก่แล้วนี่ก็เก็บเอาไว้เอ็ดพันมันนั่นเคยบอกว่าเนี่ยซุ่มแบบนี้ก็เก็บไว้มันก็จะเป็นถั่วดำเม็ดมันนะไปเก็บแบบว่าเข้าไปปลูกเธอหน้าประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะทุกคนมันมันลีอยู่พุ่นนะลีอีหลีนี่ ลีคักลีเนี่ยผู้ใดมากินมักถั่วพุ่นนะพี่จอยนี่
อืมกรอบ
กรอบๆเลยแหละแต่งวดนี้พี่จอยน่าจะไม่ชิมสดๆให้ดูแล้วเพราะว่า
ๆบ่ซิมแล้วยันจิดุยมันมันเหี่ยวใส่พวกผู้เบามันตอบมันหลายช่วงนั้นน่ะ
เออก็เลยบอกกล้าซิมแล้วนะคะสดๆนะมี เอฟ ซี อะทวงว่าอ้าวคือกล้าซิมแบบโบราณนะคะเรามั่นใจ
เออ เพราะว่าตอนนั้นมันไม่ได้ขึ้นเยอะ
<laughs> ไม่เรามั่นใจว่าถั่วเราปลอดสารพิษไง
เอ อ แต่วันที่นี้พอพอพอมานึกถึงว่าเออถ้าเธออิจิดุยมันมาย้อย
ไม่ย่อย ไม่ย่อยใส่แย่เลยนะคะ
มันมาย้อยย้อยนี่น้องนุ่นนี่อันนี้ก็เอาเด้หางนั่นเอาเลย
นี่คราวนี้ก็ยังมีอยู่ ก็คือเป็นถั่วแบบน้ำหมอกไปแล้วสินะมันบอกน้องเขาเอิญที่มันเป็นน้ำหมอกอะไรมันแห้งแสบได้ค่ะว่าตำมะถั่วนี่แห้งแสบแต่เราอาจจะบ่ได้เก็บหลายไปเลยค่ะงวดนี้เราอาจจะเก็บน้อยหนึ่ง
แม่นแม่น อุ้ยน้องนุ่นวายนี่ถ้าแม่นเฮาหดน้ำมันก็เอาอันปุ๋ยมาใส่นี่แล้วเฮาได้เก็บแกงใหญ่กว่านี้เฮาก็เอาแกงตัดแกงเลยแหละ
เดี๋ยวจะมีแบบแกงหวายอยู่โคกน้องนาเขาอยู่อาจจะเอาหวายอยู่โคกน้องนาเขาเองงวดก่อนนี่แปลอยู่นาพี่จอยน้องงวดนี้ค่ะจะเอาอยู่หน้าเฮานี่นะคะแต่ว่าในอนาคตเนาะให้
อืม หมดหมด
เอฟ ซี ทาติดตามไปเรื่อยๆ
นี่มันเริ่มเป็นอันนั้นแล้วน้องนุ่นนี่อวบแล้วนี่หวายกำลังทางยอดขึ้น
โอ้ยนี่ค่ะทุกคนแมนมาเลยนี่
สองสามหน่วยเอาเลยไม่สิเอา
แล้วก็เป็นดอกๆอีกอันนี้ยอดเองแต่มดดำเยอะเดี๋ยวเราจะเลยไปเห็นมะเฟืองคือเป็นแต่แสบแทนนะคะ เอฟ ซี เหลียวไปพูนะ
มะเฟืองหวาน
พู
โอ้
พูนะเห็น
เต็มเลย
ไปเดี๋ยวเรามะทั่วเฮานี่เอาสักจานนึงนี่แหละประมาณนี้
ที่จริงมันหลายอยู่เด้
ก็ได้เอาลายไปเลย
ที่จริงมันหลายแต่ว่าเราเอาไว้กินมื้อหน้า
แม้จริงเวลายุเขาก็ปล่อยให้มันตึงขึ้นจักหน่อยเนาะอันนี้มะนาวเขาก็ยังมีเหลือๆอยู่
เอาบ่พอแล้วเนาะตำได้จานนึง
นี่ค่ะมะนาวของเฮาพี่จอยเดี๋ยวเก็บมะนาวหน่อย นี่ มะนาวของเฮากะ นี่ค่ะทุกคน มะนาวแบบ เท่าอันนี้เลย ยังพอได้กินเลยๆอยู่ แต่ว่าเดี๋ยว จะตกแต่งเอ่อสวนมะนาวเข้ามาอยู่เนาะตอนนี้คือมันยา แล้วก็
ลก
รกนะคะ ตอนนี้ยังรกอยู่เดี๋ยวจะตกแต่งใหม่อยู่นะคะ เอฟ ซี ให้ที่ติดตามตัดตกแต่งกิ่งประมาณนี้ นี่ เอฟ ซี มาส่งมะเฟืองมะเฟืองหวาน อันนี้ต้นส้มหู สุกแล้ว มาโซ เอฟ ซี ก่อน นี่
อันนี้แห้งสิหวานโอ๊ย อยากกินเด้ อันนี้ของจีดุยคือสิบเดขาขึ้นบอด
<laughs>
<laughs> ไม่เป็นไร
โอ
ขี้ฝุ่นแค่ผงชูรส
้
<laughs>
อื
เพราะว่ามันเป็นมะเฟืองหวานเอ้ยอยากกิน
ม ยามมะเฟืองบ่ยามนี้นะพี่จอย
แม่น
อืมมะเฟืองนี่เขาเป็นอย่างเอ็ดส้มกินเนาะได้บ่แต่เป็นมะเฟืองหวาน
ได้จำแจ่วก็แซ่บ
เดี๋ยวต้องมีสักคลิปละเอ็ดบักเฟืองจำแจ่ว
จำแจ่วโอ้ยน้ำลายแตก
<laughs>
อืม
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 เยอะอยู่เลยนะ
มันบ่ค่อยมีเด้มะเฟืองนะหายากอยู่เด้อ
มันเมิดเออมันบ่ค่อยมีคนปลูกแล้ว
น้อยหน้าน้อยหนาสิเห็นมะเฟือง
ก็มาเห็นได้ที่โคกหนองนา โอ้ แต่ว่าสวยมาก เตียกับจังสีละ เอฟ ซี นะคะ <laughs> ก็เลยได้ยื้อหลายคนนะ หน่วยใหญ่
ไป
อ่ะพี่จอย
อืมเดมาจอย
พี่ไหวอยากกินนี่บ่เนาะนะคะ เอฟ ซี น้องสินุน
นะคะกินพร้อมหวาน มะเฟืองหวาน
แต่แหกว่าขอนแก่นน้องนุ้นบอกเห็นละได้บอกเฟิกนะทุกคน
บ่ค่อยมีเด้ได้บ่
บ่ได้
ให้ลิงขึ้นนะ
ไม่มีใครปีนน้องเวียบ่ได้มาปีนน้ำเฮาเนาะเนี่ยก็เลยสงสัยจะเป็นพี่จอยปีนคิดว่าไอ้จอยกำลังซองเบิ่งว่าจะปีนตรงไหนดี
แล้วจริงเนาะ
เราก็จะจะเอาสองสามหน่วยนี่แหละประมาณนี้แบบอ่าง เอฟ ซี ให้ เอฟ ซี ยากนะจักเลยเนาะไอ้จอยเนาะ
มันได้อยู่มั้ง
นี่ นี่นี่ตรงนี้นี่ไอ้จอย นี่
ปีนต้นไม้แล้วหนึ่ง
ปีนแล้วหนึ่ง
เป็นลิงแล้วหนึ่ง เดี๋ยวหามุมก่อน
จะเจอเลยแต่พี่จอยไม่น่าจะกลัวหักหรอกข้างนู้นขึ้นนี่ยานอยู่นี่เอา
หอดบ่หอดบ่อะ
หอดบอกเอา โอ้ยากอยู่เลยนี่
อึ๊บ อู้เน่า
โอ้แย่แล้วหน่วยนี้ฮัสซัน
หอดบ่ แต่ว่ามันบ่หอด
เราไม่ได้ถือไม้ขึ้นไปลำเนาะ
แขนบ่หอด
มันมันงามซ้ำหน่วยนะ
อ้าว
ไม่ประโยชน์มาเดี๋ยวเราจะต่อยลง ใครจะรับ ใครจะรับ
คนละหูเลย คนละหูเลยค่ะ เอฟ ซี นี่อุ้ยไอ้หน่วยนี่นี่
ไม่เยเอาไม้ยาวๆกว่านี้จะเตะลงบ่เตะลงจะเขี่ยลงมีบ่
โอ้ย พอแล้วก็ได้พี่จอยมาลงมาก่อน เดี๋ยวเราจะ เอ่ออันนั้นเกินไปนะคะ เดี๋ยวลงมาลงมานะคะ เดี๋ยวพี่จอยเราจะ จะได้เจ็บนะคะ ถ้าขึ้นไปสูงกันนี่ พอแล้วเดี๋ยวเพราะว่า เอฟ ซี จะอยากกินน้ำเฮาหลายเกินไปเนาะเฮาไปอยากจะ
โอ้ชมพู่กำลังเป็นดอกด้วยนี่
อึ๊บ นี่เออแม่นี่ชมพู่ ของเรากำลังจะเป็นนี่ใกล้สิได้กินแล้วเนาะอยู่โคกหนองนาของเฮาวันนี้เฮาก็เลยมาเก็บมะขั่วแล้วก็เลยมาเบิ่ง
เก็บ
มะเฟืองแล้วก็มะนาวเนาะผู้ใดอยากกินอะไรนี่บอกคะคือมะเฟืองนี่ขอนแก่นก็คือบ่เจอแล้วเนาะขอนแก่นเนาะสินุ่นนี่บ่ค่อยเห็นละถ้าไปในเมืองเฮาก็บ่ค่อยเห็นเนาะไอ้จอยเนาะ
เปลือง ยิ้ม บ่มีแถวบ้านเฮาต้นมันก็หายากเนาะบ่ค่อยมีเด้
แถวโคกนี่ก็บ่ค่อยมีแล้วนี่มีคนหนองนาเฮา
น่าจะต้นเดียว
กักไว้ก่อนเดี๋ยวมีไผ่มาลอยเหรอ คือสิว่ามีดอกนะคะบ่ให้มาลอยบ่ให้มาลอยเพราะว่า
บ่มีเพราะบ่ค่อยมีไผมา มีแต่พี่น้องเฮา
จีจีรุยดุนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆมาฝาก เอฟ ซี กันเนาะก็จะไปตำมักทั่วแล้วก็อันนี้อาจจะไปกินดีดอกนี่แล้วเนาะมะเฟืองเพราะว่ามันหวานแล้วจำเจียวสิเดี๋ยวจะมีสคริปต์ให้
จำแจ่ว
เอฟ ซี หาติดตามเนาะโอเคค่ะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ค่ะแล้วก็กด subscribe ด้วยก็รอติดตามคลิปหน้าด้วยว่าน้องนุ่นกับพี่จอยจะมีภารกิจอะไรที่โคกหนองนาหรือว่าทีมงานโคกหนองนาของเฮานี่จะพาเอ็ดกิจกรรมยังก็ให้ เอฟ ซี หาติดตามนั่นเด้อก็กดกระดิ่งกิ้งๆไว้จึงไม่ได้พลาดคลิปหน้านะคะขอให้ เอฟ ซี ทุกคนมีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะสบายดีบ๊ายบายไปแล้วนะ